ใช้กระถางเบอร์ 4 นะคะ 4 นิ้วค่ะ ใบละ 2 บาท น่ารักมากๆเลย แล้วเราก็ใส่ฟางรองก้นนะคะ อันนี้เป็นฟางที่ตัดแล้วนะ ใส่แค่นิดหน่อยพอ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเกือบเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นดินผสมใบก้ามปูค่ะ แบบนี้เราก็มีขายเหมือนกันนะ นี่ ใส่ดินเต็มประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มถึงขอบ นี่นะคะเราปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ฟุกุโอกะค่ะ อันนี้มีอัตราความงอก 70% ค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะงอกไหม เดี๋ยวเรามาดูเม็ดข้างในกัน นี่ค่ะ เม็ดเล็กมาก เห็นไหม แล้วก็จะมีแค่ 5 เม็ดค่ะ เม็ดเล็กมาก เดี๋ยวเราไปใส่ในกระถางกันเลย เราก็ทำหลุมเป็น 3 หลุมนะคะ เห็นไหม มันก็จะมีหลุมเล็กๆอยู่ จะเป็นหลุมตรงนี้นะ 1 2 แล้วก็เลข 3 แล้วเราก็จะหย่อนเม็ดลงไปนะคะ อันนี้เราใส่เม็ดไปแล้วนะคะ เม็ดมันเล็กมาก อาจจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็กบๆนิดหน่อย เราใส่ จริงๆมันมี 5 เม็ด แต่เหมือนว่ามันจะหายไป เพราะเม็ดมันเล็กมากนะคะ มันก็เลยกระเด็นหล่นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ฝังเม็ดลงไปประมาณ 1 เซนนะคะ กบๆเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องไปใส่ถุงแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเอาน้องมาอาบแดดเป็นบางวันนะคะ แล้วเราติดตามกันนะคะ แล้วเราก็นำน้องมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเคไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่าน้องจะงอกไหม โอเค บ๊ายบาย